ครับผม เอ่อสมบัติชุ่มกระแสนะครับ บริษัทบิ๊กจ๊อด วันนี้นะครับก็ วันที่เก้า เดือนธันวาหกสาม ก็มีความปลื้มใจมากนะครับ คือหนึ่ง อันนี้ต้องบอกของของของเฮียสมชายก่อนนะครับ เอ่อท่านเป็นโรงงานผลิตเอ่อสมุนไพรไทย มีอย.นะนะครับ โรงงานใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทีละอย่างเดี๋ยวขอเป็นชื่อโรงงาน บริษัทนะครับเอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือต้องขอบคุณลูกค้าเราด้วยนะครับ เอ่อบริษัทศิลาทองนะครับ ทำเอ่อเกี่ยวกับพวกสมุนไพรไทยท่าน เอ่อผลิตเองนะครับ เป็นโรงงานมีอย.ครบนะครับ ผมก็ได้ขายของกับทางเฮียเขา นะครับ ก็ ฝากของมาให้เต็มเลยครับ เต็มเลยคือแบบต้องขอขอบคุณก่อน ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออรักเรานะ รักเรา เพราะเราก็ช่วยเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ขอให้บอกนะครับ เราเราเราง่ายๆนะครับ บริษัทบิ๊กจ๊อดง่ายๆนะครับ ไม่ไม่ยากนะครับ ก็มีปัญหามีอะไรขอให้บอกเราจัดการได้เราจัดการนะครับ เรื่อง ต่างๆนะครับ ไม่อยากให้ลูกค้า เครียดนะครับ เรารับผิดชอบตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับ บริษัทศิลาทองนะครับ ก็เดี๋ยวเอา product แต่ละตัวมาให้เดี๋ยวให้มาเยอะมาก โอ้กล่องเบ้อเริ่มเลยนี่มูลค่าหลายพันนะ ผมดูแล้วอ่ะ นี่ยาดมนะครับ
พิมเสน
เป็นพิมเสนน้ำ หอมดีครับ ผมชอบสีแดง หอมมาก ผมดมแล้วก็แบบเหมือนแบบ มันสดชื่นจากข้างใน <laughs> นี่เรื่องจริงนะ ผมดมทีไรขนลุกทุกที นะครับ เนี่ยเลยชอบมากนะครับ ท่านให้เพิ่งให้มาเมื่อเช้านี่เองครับ นั่นนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองน้ำมันพิมเสนมีอย.หมดเลยนะครับ ผมไปโรงงานมาแล้วโรงงานใหญ่มากนะครับ ท่านส่งจีนด้วยแต่ช่วงนี้โควิดนิดนึงก็เลยนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
น้ำมันเหลือง
น้ำมันสมุนไพรนวดตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ผมโฆษณาให้เลยครับ เนี่ยครับศิลาทองนะครับ ใครอยากเป็นเอเย่นท่านนะครับ กล่องสวยงามด้วย ได้เลยนะครับ เพราะว่าท่านส่งทั่วประเทศก็ส่งจีนอยู่ตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตัวไหนส่งจีนดังดัง กล่องน่ารักครับ ดูเลยครับ มีสำล้อด้วยเอ่อบอกของเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับ อันนี้เป็น อ๋อ นี่สำหรับพวกชอบอบซาวน่านะครับ อบตัว
แช่เท้า
แช่เท้ายังไม่ถึง อันนี้แค่อบตัวเขาจะเขียนไว้อยู่เนี่ย อบตัวนะครับ ก็คือแบบพวกอบสมุนไพรอะไรต่างๆ หอม กลิ่นนี่หอมออกมาอย่างข้างนอกเลยกลิ่นแบบ โอ้โห แรง เดี๋ยวผมชอบผมชอบซาวน่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปลองใช้ดู
อันนี้แช่เท้า
นะครับ ให้มาเยอะมาก อันนี้ประมาณหลายอันนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย สมุนไพรแช่เท้า โอ้โห รูปส้นตีนเต็มเลยเนี่ย <laughs> ดูครับ ดูน่ารักด้วยครับ คือให้บ่งบอกเลยครับว่าของใช้กับอะไรนะครับ อันนี้แช่เท้านะครับ มีภาษาจีนนี่ภาษาจีนนี่เขาเรียกว่าเยาเยานะครับยายาแช่เท้าก็อันนี้นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ลูกประคบสูตรสองสวยอ่ะ เดี๋ยวแกะเลยไหมลูกประคบนี่จริงก็ชอบใช้นะ ประคบร้อนอ่ะ เวลาเราใส่เตานึ่งอ่ะนะครับ คือเฮียแกทำดีนะ บอกวิธีการใช้งานหมดเลย ใช้ยังไง เออ ผมผมลงคลิปนี่นานเลยนะเดี๋ยวผมไม่อยากให้ดูด้วย เพราะว่าแฮปปี้ครับ คนไทยได้ขนาดนี้ สวยครับนะลูกประคบเขาโอ้หอมเหมือนกับไอ้กลิ่นคล้ายๆกับไอ้ตัวอบอบตัวเลยเนี่ยกลิ่นคล้ายๆกัน แต่เขาว่ามันจะไอ้นั่น อันนี้อะไรเอ่ยยามองยามองเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้ลูกค้าไปเยอะๆเลยครับ เพราะท่านให้มาเยอะมาก เดี๋ยวแจกเลยครับ <laughs> อันนี้อันนี้สูตรพิเศษนะ เห็นแกบอกอยู่ ยาสำหรับกุลสตรี อันนี้เนี่ยกินแล้วเอ่อจีมีหอมครับผม <laughs> เฮ้ยกินแกบอกจริงๆก็บอกบำรุงภายในอะครับ ยาบำรุงภายในนะครับ แต่แต่เอ่อภายในผู้หญิงนะ ผู้ชายไม่ได้ <laughs> อันนี้สำหรับ for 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 women สำหรับผู้หญิงนะ ตัวนี้เขาให้มาแค่สองกระปุกเอง แกบอกว่าขายดีมาก หอมสดชื่น <laughs> เหมือนยืนอยู่บนดอนเขา อันนี้อะไรเอ่ย ก็ยี่ยาหมองเหลือง อ๋อ อะไรนะใช่ไหม
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์เล็ก อืม มีอย.หมดทุกอันแล้วนะ ผม ผมดีใจมาก อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้ เนี่ยแกเป็นแพ็คมาสวยนะครับ แพ็คละหกศิลาทอง บริษัทศิลาทอง มีอะไรอีก หมดยัง อันนี้ได้แล้ว หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเค ก็ขอบคุณนะครับเฮียสมชายนะครับ ที่ เอ่ออุดหนุนสินค้าเรานะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการขออย.เพราะว่าท่านทำมาวงการนี้หลายสิบปีมาก เพิ่งได้อย.ไม่นานนี้เองนะ รู้สึกว่าจะแค่ ไม่กี่เดือนเนี่ยเอาสั่งสินค้าเราเข้าไปนะครับ ติดปัญหาตรงไหนอะไรไปไหนทางเราก็จะส่งทีมเข้าไปจัดการให้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่าน บิ๊กจ๊อดนะครับ กับทีมงานทุกคนบริการ ทุกท่านเต็มที่นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านพึงพอใจนะครับ เราเราเราเต็มที่นะครับ คือสิ่งที่ไหนสิ่งไหนที่ท่านทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทางเราเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้บริษัทศิลาทองของเฮียสมชายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องเรื่องปั๊มน้ำกับเรื่องอะไรต่างๆ อันนี้เป็นเครื่องเกี่ยวกับ แปรรูปผลิตภัณฑ์ นะครับ แปรรูปเพราะว่าท่านก็ซื้อของเราทั้งหมดเลย นะครับ เป็นสแตนเลสเพื่อขออย.เรียบร้อยแล้ว ได้ได้เร็วมาก ไม่เกิน สิบวันได้แล้วเนาะ ได้มาทำห้องสวยมากนะครับ โรงงานใหญ่มาก เดี๋ยววันหลังผมจะพาไป ตอนนี้ท่านเพิ่งได้อย.มา ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าที่ควร นะครับ ท่านรับจับ เออเขาเรียกอะไรนะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรผมก็จำไม่ได้ เออแมะแมะป่ะ หมอแมะด้วยมั้ง ครับผม โอเคครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ